ตื่นผมไปครับพี่น้อง เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับ สวัสดีครับนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่องลูกอีสานขาดง นะครับยามมื้อเช้านะครับมื้อนี้ มื้อนี้วันที่สิบเท่าไหร่สิบสี่สิบห้าบ่ที่สิบห้าครับ ใกล้สิสิ้นปีแล้วครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ ผมมีนกสองตัวครับ จาก ทีมงานพุ่นละทางลงน้ำตาลพุ่นละครับ หมู่พญสวนพุ่นละนะครับ มื้อนี้ นะครับ มีแต่นกตัวเก่าๆนะครับคู่ยาวๆมื้อนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆครับมื้อนี้ มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ เอามาเบิ่งตัวแรกก่อนพี่น้องนะครับ เป็นนกกุกเดียวเสียงดีดีครับตัวนี้ นะครับ เป็นนกเสียงกลางไปหาใหญ่พุ่นละนะครับ คูยาวคูลากดีครับเหียกกระลากนะครับ ความหลายพร้อมนะครับนกตัวนี้ <coughs> เขาล้มดีเป็นให้นะครับ เขาล้มดีสุดๆเลยครับตัวนี้ สุดยอดครับ ไปได้ครับ นกตัวนี้รับประกันเลยนะครับ เก่งแท้แน่นอนครับผม เสียงดี เสียงดีมากๆครับ นกตัวนี้มีติดปลายนวมนะครับ ติดปลายนวมคืออย่างบ่แม่นว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องเอาผมสิให้เบิ่งเด้อ นะครับว่าติดปลายนวมคืออีหยังนะครับ นี่ครับแนวติดปลายนวมนะครับ พอสวนบอกว่าส่งท้ายปีเก่า นะครับ ซื้อนก ตัวได้กระซังนะครับสองตัวนี้นะครับ คือมีสิทธิ์ ทั้งสองคนนะครับ ทั้งสองตัว นะครับ ผู้ใดซื้อมือนี้นะครับ จะได้นก ตัวนี้เป็นของแถมนะครับ ผม เป็นนกเอาไปฝึกได้เลยนะครับ เอาไปฝึกต่อได้นะครับ เป็นนกเสียงใหญ่นะครับ กุกเดียวนะครับ เอาไปฝึกได้เลยครับพี่น้องนะครับ นกตัวใหญ่ๆงามๆสวยๆนะครับ แถมให้ฟรีๆ หนึ่งตัวไปเลยนะครับ นี่ เอาละครับเห็นนกของแถมแล้วเนาะนะครับ แถมให้ไปเลยครับนกตัวนี้สองปีแล้วเด้สองปีกว่าแล้วครับเพิ่นบอกนะครับเป็นนกเสียงใหญ่ กุกเดียวเสียงใหญ่นะครับเอาไปแอบได้เลย นะครับเอาไปเบิ่งนกต่อครับบัดนี้ นี่ตัวสองครับตัวที่สองตัวคู่ใส่กันเมื่อกี้ครับตัวนี้หางยาว ตัวนี้หางยาวนิดนึงนะครับ งามทุกตัวครับพี่น้องนะครับแข้งขาดีปีกดีนะครับ บ่มีตำหนินะครับ ได้ทุกตัว เบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ เบิ่งครับตำรับตำรา นะครับ นกตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ นกตัวนี้ตัวบ่ใหญ่ปานใดเสียงสิหลุดจากตัว ที่แรกเมื่อกี้อยู่นิดนึงครับ ตัวนี้สิเป็นนกเสียงกลางๆตัวนั้นสิเป็นนกเสียง กลางๆกลมๆพุ่นละยนคอนๆไปหา ออกสังทั้งใหญ่พุ่นละครับตัวนั้น นี่นะครับ อ๋อเบิ่งสัดๆเจียนๆโลดพี่น้อง มื้อนี้มีโปรโมชั่นของแถมนะครับเด้อนะครับ มีโปรโมชั่นของแถมไปแล้วนะครับ เอาให้เบิ่งตัวแรกไหมนะครับมันบ่ชัดเจนเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ มันตัวนี้ตัวใหญ่ครับหน่อย นกตัวใหญ่ นะครับใหญ่กว่ากันนะครับ โอเลี้ยง ผ่านน่ะมันผ่านทุกตัวครับนกสองตัวนี้ สุดยอดครับบางนี่นี่โอ้ยคันได้คู่นี่บ่เซาครับนี่ คู่ดนคู่ยาวคู่จนนกถึกนี่ คันนกเข้าใกล้แน่ คารมหลายครับ คารมหลาย ตัวนี้บ่ปานใดคารม แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสุดยอดแล้วครับนี่ เหียกหลากลากครับผู้ใดมักสไตล์เหียกหลากลากนี่คือตัวนี้เลยนี่ ตัวนี้ขันโยนบ่ค่อยม่วนปานใดครับตัวนี้บอกตรงๆเลยว่าขันโยนบ่ม่วนนะครับ แต่ว่าเลี้ยงคู่เลี้ยงเหียกก็ใครแน่อยู่ ขันโยนเป็นจักกักจักกักจังไดดอกเป็นบ่เข้าหูแต่ว่าก็เก่งครับ ก็ได้นกหลายตัวคือกัน นะครับ เอาแม่นจังไดนั่น เอาไปพิสูจน์เอาไปลองเบิ่งครับพี่น้องนะครับ ตัวหนึ่งหรือตัวสองนะครับลองโทรเข้ามาถามเบิ่งโอ้ยขออนุญาตหลายๆเด้อพี่น้องไอ้หมูออกลูกนะครับ หมูออกลูกสองแม่สามแม่ฮอดบ่ บ่มีเวลาฮอดสิรับโทรศัพท์นะครับเพราะก็สิได้นอนแน่มื้อคืนนี่แหละนะครับ มันก็เริ่มแข็งแน่จังหน่อยกับพอได้งีบพอได้หลับนะครับสองสามมื้อที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ฮอดบ่ได้นอนนะครับ บ่ได้รับฮอดโทรศัพท์เลยเป็นมีแต่โยนให้เมียเลยเมียก็จักรับได้รับแน่บ่ได้รับแน่ครับเขาก็ยาก ครับ ก็ขอประทานอภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เออผมลืมตัวนะ <coughs> นกมันมีตัวเดียวนะครับเฮ็ดจังไหนนอกติกานกแถมนี่แถมมาตัวเดียวแต่ว่านกสองตัวนี่เจ้าเดียวกันครับ เอาจังซี่ดีกว่านะครับ เอาจังซี่ดีกว่า นกแถมมีตัวเดียว นกต่อมีอยู่สองตัว นะครับ ถ้าเกิดว่าเพิ่นเอาผู้ละตัวสิเฮ็ดจังได เอาจังซี่ดีกว่าครับ ผมสิตั้งกติกาขึ้นมา ผมสิตั้งกติกาขึ้นมาเลยว่า ผู้ใดซื้อก่อน มีสิทธิ์ก่อน เอาจังซี่โลดครับ ตัวใดก็ช่างว่าแต่พี่น้องโทรมาปิด ปิดก่อน คือได้นกตัวแถมนะครับตัวที่สองที่บ่ได้เด้อ ตัวที่สองสิบ่ได้นกตัวแถมนะครับสิได้ตัวเดียว ตัวที่สองสิบ่ได้ตัวแถม เอาพี่น้องจังใดก็ ลองโทรเข้ามาเบิ่งนะครับโทรเข้ามาเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบไปสักวันนะครับสิไปเอาหมูน้อยกินนมนะครับ เอาหมูน้อยกินนมแล้ว เอาโทรมาครับพี่น้องนี่โอ้ยบักนี่ชัดเจนกว่าเด้อพี่น้องผมบอกไว้เลยนะ บักนี่ก็ชัดเจนกันแต่ว่าขันโยนบ่ใครม่วนนะครับบอกตรงๆเลยบักนี่ม่วนทั้งโยนทั้ง คู่ทั้งขัน ทั้งเหียกนะครับเสียงดีกว่านะครับตัวนี้เสียง เสียงก็ดีอยู่แต่ว่าก็เบากว่าตัวนั้นนิดนึงนะครับ เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะครับลองโทรเข้ามาเบิ่งโปรโมชั่นนะครับ